ว้าว คงจะทำร่างฉันโอเคนะ
แล้วกับเธอไว้เป็นตัวประกัน
โอ้แล้วเธอซื้อมาจับฉันดินี่ อย่าอย่าทำอะไรฉันเลยขอร้อง หลอมแล้วอย่าเอ้เจ้ากินบีมรู้จักชื่อฉันด้วยเหรอแค่ว่าแกจะจับตัวฉันแต่ได้เวลาจากนั้นก็จับเธอแทนทุกกันแล้วฉันแล้วนี่นะ แกนี่มันหลอกง่ายกูแต่ดีฮะโอ้โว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 ้ทำท่าสบายสบายได้สิจับเธอให้ได้ผมก็ขอที่วิธีครั้งนี้อย่าอย่าเข้ามานะอย่านี่นะโอ้ยแกนี่มันหลอกง่ายเนี่ยเห็นมันน่าเอ็กซิ่งเหรอได้ไปเอ็กซิ่งเขาเออ อ๋อ อย่าทำร้ายหนูเรียกปล่อยเธอไปนะจบแล้วมันได้อันเธอจะส่งกูไปต่อที่วินั้นก็ก็ไทยเวทโอ้โหพลังหมด
เจอกัน
ไม่